ทักทายเอฟซีแฟนคลับของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ช่วงเกือบสิบ่าย 2 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทุกคนก็คงสิตั้งตารอคอยการไลฟ์สดชี้แจงแสดงความจริงของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เกี่ยวกับกรณีที่มีหญิงสาวคนหนึ่งอัดคลิปออกมาขอความอนุเคราะห์นะ ขอร้องให้บอสบิ๊กคืนเงินให้ 75,000 บาท ซึ่งเป็นเงินมัดจำสินค้าตัวหนึ่ง ว่าจ้างรีวิวสินค้า แต่ว่าจนแล้วจนรอดเจ้าโตติดภารกิจ มีเหตุผลส่วนตัวนี่นั่นโน่น บ่สามารถที่จะมีเวลาให้บอสบิ๊กในการไลฟ์สดสินค้าตัวนั้นได้ จนมื้อนี้เวลาล่วงเลยมา 2 ปี คลิปนี้ได้โผล่ปรากฏขึ้นบนโลกโซเชียลนะคะพี่น้อง ดังไปทั่วประเทศ เอฟซีแฟนคลับมองว่าหนึ่ง ทำเพื่ออะไร สอง ทำให้เขาเสียหายหรือไม่ หรือว่าต้องการแสง แต่ในการต้องการแสงทำให้เขาดับ หรือตัวเองจะเป็นยังไงไปด้วย มีผลกระทบไหม อยากให้คิดยาวๆ ทำไมต้องทำแบบนี้นะคะพี่น้อง พอบอสบิ๊กลาวทราบเรื่อง ลาวกะโพสต์ทันทีเนาะค่ะพี่น้องว่า บ่าย 2 นี้เจอกันแน่นอน กรณีที่คลิปขอเงินคืน 75,000 บาท บ่าย 2 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ละ ลาวก็เลยออกมาไลฟ์สดนะ พอไลฟ์สดแล้ว เอฟซีแฟนคลับกะสิได้เห็นความจริงนะคะ อ้าว มื้อนี้แอดมีคลิปของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาฝากค่ะพี่น้อง ถึงการไลฟ์สดชี้แจงถึงความจริงที่ปรากฏขึ้น ไปชมกันเลยค่ะ ชมแล้วแอดขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็เลยมาไลฟ์สดนิดหน่อยพี่น้อง มาเดินไลฟ์สดแล้วก็เดี๋ยวบรรยากาศ พอดีได้แบบพาดูบรรยากาศที่ออฟฟิศใหม่ด้วยนะครับผม อาณาจักรใหม่ของโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้อง ขอหัวใจหน่อยนะ ขอหัวใจคนละดวงหน่อย มาแล้วสัตว์ มาแล้ว มาแล้ว ทีเนี้ยก็เลยขออนุญาตนะครับว่า จริงๆแล้วอ่ะ การพูดคุยการเจรจาน่ะ มันมีหนทางการคุยมากกว่าการมาออกคลิป ออกมาทำคลิปหนึ่ง ตีหัวข้อว่า โปรดใจดีกับหนูด้วยค่ะ กับพี่ด้วยจ้ะ คือผมไม่เคยใจร้ายกับใคร ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่เคยใจร้ายกับใคร ไม่เคยเอาเปรียบใคร แต่มาทำคลิปหนึ่ง ผมเสียหายไหม เสียหายมากๆ เสียหายอยู่เด้อ เพราะว่าอะไร หนึ่งแหละมัน ถ้าเกิดเขาไปตีข่าว เขาอาจจะมองว่าเราเนี่ยยึดเงิน แล้วก็ไม่ซื่อตรงต่อลูกค้าที่มาจ้างเรารีวิวนะครับพี่น้อง ซึ่งคุณจ้างเฮาในราคา 150,000 150,000 บาท แต่มัดจำมา 75,000 แล้วตอนจะวันจะไลฟ์เนี่ย วันจะแสดงเนี่ย วันจะโฆษณาเนี่ย เจ้าบ่มีเงินมา 75,000 มันก็ไลฟ์ไม่ได้ แล้วคุณก็ตอนนั้นคุณก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ตอนเนี้ยคุณอาจจะไปเห็นแบรนด์อื่นต่างๆ เขากำลังดัง คุณจะได้เงินก้อนนี้ไปไลฟ์สดเพื่อจะตั้งตัว คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของคุณ มันเป็นเรื่องของคุณพี่ แต่ออกมาไลฟ์สดเนี่ยผมอาจเสียหาย ฉะนั้นแล้ว ขออนุญาต ไม่ได้คืนเงินนะครับ เพราะปรึกษากับทางทีมงานแล้วว่าไม่ได้คืนเงินเลยจริงๆ ถ้าจะจ้างต่อต้องจ้างเต็มในราคา 150,000 บาทเหมือนเดิม เออ ผมไม่ฟ้องนะ ผมไม่ฟ้อง ผมไม่ฟ้องใคร เพราะผมบ่ฟ้องคน บ่ฟ้องคนมักง่าย ค้านฟ้องคนมักง่าย อย่าเอาเสียงขึ้นเด้อ มันบ่ได้เสียงขึ้นบ่ มันสิฮ้อนนะ ผมบ่ฟ้องใครว่าไง เพราะผมบ่มีเวลา ผมมีแต่นี่ ทำบ้าน สร้างบ้าน สร้างเรือน สร้างหยัง พี่น้อง ทีเนี้ยก็เลยจะบอกว่า ผมขออนุญาตไม่คืนตังค์นะครับ เจ็บมัดจำไม่คืนตังค์ ถ้าจะจ้างผมต่อผมยินดี ผมไม่ทะเลาะกับพี่ แต่ว่าผมจะรีวิวในต่อเมื่อในราคาเต็มคือ 150,000 ราคาเดิม 75,000 รีวิวให้ไม่ได้นะครับ เพราะค่าตัวผมตอนนี้ก็คือ 200,000 อัพอยู่แล้ว บอกเลยว่าวันนี้ใครสนใจจ้างรีวิวก็ 200,000 อัพนะครับ ในการจ้างก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ พรีเซนเตอร์ผมก็รับตัวละ 2 ล้านต่อปีนะครับ อันนี้คือพูดค่าตัวให้ดูเลยว่า เหมือนผมไปถือสินค้าเนี่ย ผมถือเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย ปีละ 2 ล้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเหมือนอันนี้เหมือนกัน ผมไลฟ์สดชั่วโมงละ 200,000 บาท ตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วราคาเดิมจ้างได้ จ้างได้ แต่ว่าต้องจ่ายราคาเต็ม 150,000 บาท สัญญาณชัดไหมทุกคน บุ้ย ค่าตัวคนดังสิบ่ได้ขายหน้าไปจ้างตีซั่น มันก็เป็นไงล่ะพี่ มันก็แลกได้ทุกอย่างพี่น้อง กว่าจะเป็นคนดังมาได้ กว่าจะดังได้ขนาดเนี้ย เขาไม่ได้อยู่ดีเขาดังนะ เขาสร้างผลงานสร้าง มีบ่
ร้านอาหารเยอะมาก
อย่างนี้เหรอ
ใช่ อยู่หน้าวัด
อ๋อ โอเค
ให้ไม่ใช่ไปสั่งรอไหม
เออ สั่งรอเลย กว่าจะ อะไร
สั่งกาแฟ
โอ้ กระเป๋ารถติดจะไปกระซิบเฮ็ดหยัง น้องบาดผีบ้า สิไปกระซิบกระเซิบกันเฮ็ดหยัง เพราะแล้วขออนุญาตไม่คืนตังค์ ขออนุญาตริบตังค์เลย ถ้าไม่จ้างนะ เพราะว่ามันเป็นการมัดจำ เพราะแล้วคุณหนึ่ง ถ้าคุยกันดีแต่แรก ผมอาจจะเป็นคนเห็นใจ ผมเป็นคนใจดีนะ จริงๆ ผมเป็นคนใจดีมาก ผมเป็นคนเห็นใจคน ผมเป็นคนเห็นอกเห็นใจทุกคนมาก แต่ว่าถ้า เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิด ถ้าแบบเนี้ย หนึ่งแหละ ผมมานั่งคิดทบทวนแล้วว่า เออว่ะ ถึงแม้เรื่องไม่ถึงหูเรา ถึงผู้จัดการเรา ผู้จัดการเราเขามีหน้าที่อะไร ผู้จัดการผมอ่ะ เขามีหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของผม เขาไม่ต้องมานั่งถามผมทุกเรื่องก็ได้ว่า ลูกค้าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้จะต้องคืนเงินไหม ผู้จัดการทำหน้าที่ถูกแล้ว แต่สิ่งที่ผิดคือลูกค้ามัดจำ 75,000 แล้วไปเจอปัญหาถืกคนโกงคนหยัง ฉันจะไปรวมเธอติ ไม่เป็นปัญหาของฉัน เนอะ บอฉันมีหน้าที่ตรวจสอบสินค้าถูกต้อง โอเค มีอันนั้นอันนี้พร้อมรีวิวให้ ถูกต้องตามกฎหมาย แต่อันนี้อะไร อันนี้พามาดูบ้านนะครับ แต่อันนี้อะไรคือแบบว่า จิมาขวาเงินกันขึ้นแล้วก็มาเว้าแบบนี้มันกับบ่ได้ดี คือสากลคือสากลนะครับ สากลก็คือสากลพี่น้อง อันนี้เป็นออฟฟิศเนี่ย ค่าจ้างรีวิวจากผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนี่ยค่าจ้าง1ชั่วโมงเท่าไหร่1ชั่วโมง200,000 บาท แต่ว่าราคาเดิมยังให้ไหมยังให้ราคาเดิมอยู่อยู่ที่ 150,000 บาท แต่พี่ต้องจ่ายให้ครบอีกก่อนอีก 75,000ผมถึงจะ รีวิวพี่ได้ แต่อยู่ดีบอกว่าทำอะไรได้ไหมในราคา 75,000 75,000ทำอะไรไม่ได้เลยพี่ เพราะผมเริ่มต้นอยู่ที่ 200,000 บาทต่อชั่วโมงอยู่แล้ว อันนี้ผมพูดตรงๆจากใจเลย ผมไม่ได้ว่าผมอวดมั่งอะไรแต่ว่า ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมันไม่ได้ว่าคนอื่น50,000 70,000ไม่ได้ ผมรีวิวเป็นชั่วโมงนะพี่ ชั่วโมงเต็มนะ เออ ชั่วโมงเต็ม เนี่ย ผมต้องหาเงินมาสร้างบ้านสร้างอะไรผมเนี่ยพี่ พี่จะเอาเงิน 75,000ไปไงมันค่าหน้าต่างผมหนึ่งหลังหน้าต่างหนึ่งบานพี่ พี่ก็พูดไป เนี่ยถ้าเกิดพี่ขอเงิน 75,000ผมคืนเนี่ย ผมต้องไปงัดหน้าต่างบ้านผมออก บ้านผมก็ยังไม่เสร็จพี่ โปรดช่วยเมตตาเด็กตาดำๆอย่างผมด้วย คุณจะมา บอกว่า 75,000ขอคืนหน้าต่าง ผมก็ได้ถอดงัดไปขายแล้วนี่เศษเหล็กนี่เร็วนี่ เข้าใจไหมนี่บ้านผมนี่เห็นไหมนี่เปิดประตูนี่ให้ดูด้วยนี่ นี่ ผมก็ได้ไปขายเศษเหล็กอยู่โรงกลึงอ่ะเร็วเอามาให้พี่แต่เร็ว 75,000นะ พี่จะมาไลฟ์สดแบบนี้ไหม ผมไม่ฟ้องพี่แต่ว่าเป็นคนอื่นเขาฟ้องนะเพราะมันเสียหายจริงๆมันเหมือนกับคำว่ามาใช้คำว่าโปรดใจดีโปรดแบบว่าอย่าริบเงินอย่ายึดเงิน ไม่ใช่ว่ายึดเงินนะเธอเข้าใจคำว่าการมัดจำไหมเธอเคยไปซื้อของแล้วมัดจำของไหม ยิ่งเคยทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยยิ่งต้องเวลานี่กว้างเนาะหอพักอันนี้สร้างหอพักพี่น้องอันนี้สร้างหอพัก บอกที่เรื่องตำป้าตำดวงไป คุณก็พูดเกินอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เกินไปนะพี่เนาะ แล้วคุณออกมาไลฟ์สดแบบ ผมก็ต้องงัดหน้าต่างงัดประตูไปขาย 75,000นะพี่ แล้วแบบว่า อะไรของฉัน สมเนี่ยมันบอก
ส้มซ่าปาตะกร้าไปที่
คือคุณไปเจอปัญหามานะผมเข้าใจผมเห็นใจพี่การเจอปัญหาของเราผมไม่ซ้ำเติมใครนะ ผมไม่ซ้ำเติมใครเลยจริงๆพี่ผมเห็นใจเลยแหละว่าพี่แบบมีปัญหาแต่ พี่จะมาขอเงิน 75,000นะผมอาจจะต้องไปตัดไตข้างนึงหรือผมต้องไปขายที่แบ่งสักไร่สองไร่ อันนี้ห้องซ้อมนะนี่
แต่ห้องทำงานฉัน
พูนไปเลือกเอา ห้องทำ <laughs> ไปเลือกเอา ไปเลือกเอาแล้วจะอยู่ในห้องนี้
นี่ก็ได้นะก็ใช้ห้องสอง
จะได้มาแสบจอบแนมบ่คือเป็นกระจกเฮ็ดไปแล้วเปิดกระจกแล้วกันเดี๋ยวเบิ่งมันซ้อมยังไง
เอาแต่แกประตูเป็นอะไรป้าไง
คุณพี่ก็ว่าไปคุณพี่ก็พูดเกินจริง เนี่ยผม หาเงินมาสร้างออฟฟิศนี่ 15,000 คนรับชมอยู่นี่คุณพี่อันนี้คือบริษัทใหม่ผมเผื่ออนาคตจะมาจ้างผมรีวิวเนี่ยมามัดจำอยู่นี่เลยถ่ายรูปไปด้วยป้องกัน ป้องกันนี่เลยป้องกันไปเป็นมีปัญหาเราขอเงินมัดจำคืนไม่งั้นลูกค้าที่เคยมัดจำผมตอนนี้พากันขอเงินมัดจำคืนสนั่นหวั่นไหวตีบันนี้
ดูว่าของนี้
<coughs> ห้องจิ๋วเนี่ยก็จะเหมาะ จะไม่ใหญ่ไป
ตำแหน่งอะไรก่อน
ตำแหน่งสมปี
จะต้องมองง่ายละลายตำแหน่งมานี่
คนดู 17,000
17,000สมปี ตำแหน่งสมปี เนี่ย เมตตาผมหน่อยพี่ผมน่ะ ทำงานอ่ะผมมา150,000ตอนนั้นนะอันนี้พูดถึง2 ปีก่อนค่าตัวผม150,000พี่ ตอนนี้ค่าตัวผมมันก็ปาไปแล้ว ตอนนี้ชั่วโมงหนึ่ง200,000ผมขายพี่ได้เลยแต่ว่ายอดขายผมไม่รู้นะว่าจะได้ไหมผมมีหน้าที่รีวิวแล้วก็บอกว่าสรรพคุณ1 2 3 4มันดีไม่ดีดีไม่ดีไหมล่ะ ผมปิดยอดขายเท่าไหร่ยุแต่ว่าจำนวนผมไม่สามารถบอกได้ว่าเท่าไหร่ อันนี้เป็นออฟฟิศเป็นเนี่ยผมก็จะ นี่แหละ1 ปีที่ผมรับรีวิวมาผมก็มาสร้างอันนี้แหละเดี๋ยวผมจะมารีวิว ตรงนี้จะเป็นอาณาจักรที่สามารถต่อยอดในการสร้างจำไว้นะครับว่าตรงนี้จะเป็นที่รีวิวผมจะสร้างตรงนี้เป็นที่รีวิวเป็นพุ่มไม้เป็น เก้าอี้เป็นต้นไม้เป็นอะไร ผมสั่งมุมพุ่มไม้ตรงนี้แล้วมีมุมพุ่มไม้มุมถ่าย โตเกียวเดอะซีรีส์ มีมุมต้นไม้มุมอะไรตรงนี้ ปักตะกร้าเลยไหมเดี๋ยวผมจะปักอยู่วันนี้ ใครอยากอุดหนุนยาดมผมนะครับให้กำลังใจผมหน่อยเห็นบ้างนะ เขามาขวางขึ้น75,000เนี่ยแล้วผมบ้านผมมันจะเลี้ยวไหมล่ะพี่จะมาเที่ยวแต่ขวาเงิน75,000คืนอยู่นี่ เอาไปเลย150,000เอาจะโอนมาเติมอีก75,000จะรีวิวให้ เพื่อขายเดิมก็เพื่อขายดีกว่าเดิม
ขายดีกว่าเก่า
จริงๆแล้วอ่ะมัน2 ปีแล้วอ่ะมันโมฆะตั้งแต่ปีแรกแล้วพี่การทำงาน เนี่ยบ้านผมเนี่ยพี่มาดู พี่คนสวย จะมาไลฟ์ผมไม่ฟ้องพี่นะผมอันนี้ผมกำลังจะสร้างหอพัก เนี่ยผมหอพักผมก็ต้องหาเงินมาสร้างอีกเนี่ยผมก็ต้องไปแหกปากร้องเพลง พี่โอนมาเติม
โอนมาเติม
โอนมาเติมอีก75,000แล้วพี่จะได้เลย พี่จะได้ รีวิวแล้วผมจะรีวิวพี่เลิศๆเลยเผื่อพี่ได้ขาย500,000เป็นล้านหมดเลย เอาไม่ยอดล้านนะแต่ว่าพี่ต้องเอามาก่อน75,000อันดับแรก
สวัสดีคนดู 18,000
18,000 ท่าน เนี่ยพี่ผมก็ต้องมาทำคฤหาสน์ผมอีก อันนี้คือ จำไว้ว่าตัวนี้ผมจะทำเป็น จุดถ่ายคลิปรีวิวบ้านผมนี่ผมทำมานี่ผมก็ต้องได้ขึ้นเด้ค่าบ้านผมก็ต้องรีวิวบ้านจนว่าได้ขึ้นเด้ ทุกไม้นี่ผมจะเป็นสวนพุ่มหมอกพุ่มไม้ตรงนี้คือเป็นสวนหมดเลยเป็นสวนอังกฤษหมด
เป็นสวนนงนุช
เห็นแบบเป็นสวนต้องหนดพี่น้อง นี่แหละคนขอนแก่นของแท้โอนมาเติม
มาเลยมารีวิว
โอนมาอีก 75,000 จริงๆ พี่เอามาอีก 75,000 ผมจะรีวิวให้เลยแต่ว่าพี่มาขอเงินคืนอย่างเงี้ย แล้วใครจะมาจ้างผมพี่ ผมไปร้องเพลงแหกปากอยู่หมอลำผมก็เหนื่อยตายพอแหงแล้วนี่ ผมจะไม่ได้เอารถคันนี้ไปขายตีดี 75,000 ได้ถึงได้ไหมนี่
ขอไฟแนนซ์
เอาไปเข้าไฟแนนซ์หน่อยยืมหน่อยจ้ายืมรถแน่จะไปเข้าไฟแนนซ์จะไปเอา
เงินขึ้น
โอนเงินคืนมา 75,000มัดจำแล้วก็สิมาเปลี่ยนจังสี่เนาะคนเฮา
20,000ครับวันนี้
โอ้โห เนี่ย ผมจะบอกช่างแล้วนะงานหน้าต่างออกให้หน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าต้องเอาเงินไปจ่ายค่ามัดจำคืนเขา โอ้ยนอกเกิดมากับว่าเคยพอ เคยเห็นอะไรก็ได้ อะไรเห็นก็ได้เห็นอะไรบ่เห็นอะไรบ่เคยเห็นก็ได้เห็นพี่น้อง แหล่ชัดบ่นี่คือเป็นกระ ตะกร้า ทุกคนอยากซื้อยาดมผมไหมล่ะอยากอุดหนุนยาดมผมไหม เอาอย่างนี้ ไหนไหนก็ไหนๆแล้ว อุดหนุนข่อยบอพี่น้องยาดมแต่ว่ากระปุกเล็กนะอันนี้เป็นตัวโชว์เป็นกระปุกโมเดลโมเดลโมเดลลิ่งโมเดล สร้างก็ใส่เนาะเสียงานหน้าต่างไปขายจ้าเดี๋ยวเงินมาจับไปขึ้นมันขึ้น 75,000หน้าต่างช่องนึงก็เกือบ70,000เฮ็ดจังไดล่ะจังเสียน มีบัญญาให้เพื่อนน่ะพี่น้อง FC บางไหนเนี่ยล่ะ
FC ว่ามีแต่หัวเราะ
ยืมรถนะจ้าจะไปเข้าไฟแนนซ์ <laughs> ลูกผู้ใดนี่ยืมไปขายแน่สิไปเอาเงินมาจ่ายค่ามาจำเพื่อน 75,000บ่มีเงินเดี๋ยวนี้ บ่มีเงินเดี๋ยวนี้ ดมฟินแหงดมแล้วมีแหงใจ วันนี้ขอปิดยอดได้ไหมวันนี้ขอหมดเกลี้ยงได้ไหม
เที่ยง
วันนี้
77 บาท
ป๊าดราคาลง
ขายจากอ่านจังสิเด้ง
ราคาลงตีนี่ เอ้ยหมาน้อยลูกบักลามันนี่มาลักกูลักมาไปขายแล้วบัดนี้กูหูแล้วบัดนี้มาเร็วเร็วเร็ว มาไปขายเร็วเร็วเร็ว
ส่งฟรีด้วยวันนี้ครับ
ตี
แม่น
ยาดมฟินแหงตอนนี้ขออนุญาตผมขอหมดได้ไหมออเดอร์ผมตอนนี้มีเท่าไหร่สต็อกมีเท่าไหร่ตอนนี้
ประมาณ 2,000
ซอกหมู2,000โอ้
ก็ยังอายขายดี
ยาดม2,000นะพี่นา
ขาย5 นาทีนะครับ
งานหน้าต่างก่อน จะไปขายจะนั่งขายพี่น้อง งานหน้าต่างก่อน ค่อยไป20,000ตี
20,000ครับ
20,000งานหน้าต่างก่อนลูกค้าจะมาขอมาจำคืนโอ้กูก็บ่เคยเห็นดอกอันนี้สิก็ได้ เถื่อแดดในชีวิต เอาอันนี้มันออกว่าได้ตีหน้าต่างอันนี้ เพิ่นงงบ่นี่เพิ่นเข้าใจผิดบ่นี่
5 นาทีครับ
สร้างเพิ่นปีหน้าต่างอันนี้คือออกมาได้อ๋อเป็น